เขาเจ้านะครับ
เป็นมีลีกระลอกกระแลกแล้วก็ต้อง
ทำทำนะครับทำนะครับ
<laughs>
ไม่แน่ผมว่าใช่ว่ะผมว่าผมต้องพูดล้างก่อนไม่ได้
ฮะ ผมว่าไม่น่าใช่นะ
ผมว่าเทปนี้ confirm
จะบ้าตายแล้วคนดูฉันเนี่ยจะบ้าตายแล้ว โคตร guilty ตอนเนี้ย
บอสเลือดน้อยนะ เก็บเกียรตีมือได้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สองเข้าครับ สาม สี่ สาม สี่เข้า ห้า หก ห้า หกเข้า เจ็ด แปด เจ็ด แปดเข้า เก้า 10เข้ากาด ไปครับ
มาแล้วนะ
เข้า แลกบัฟ
อื้อหือเลือดเหลือหนึ่ง
พี่หนุ่มเป็นฟังก่อน
ไม่ตายจากอาโนนแล้วรอดมาได้ยังไง
ปกติครับ แลกบัฟ
ไม่ได้ได้ละ
ไป
ต่อกัน
โอ้ยน้องอย่าเพิ่งไป ปล่อยฟาดก่อน
ไปครับ กดยา
30พอดี
หนึ่งบอสครับ
ตีแคทเป็นเหนือครับ รอก่อนนะรอก่อน ไป ยืนด็อกบอยครับด็อกบอย ปาร์ตี้เลข4ครับ 2เข้า
หนึ่งบอสครับ
เข้ากลางครับ
ตีเบ็ด
สี่เบ็ดสี่เบ็ดน้องสี่เบ็ดน้อง
เข้าที่ 56แตะครับ56แตะ ต่อไป78ครับ ต่อไป12เข้ากลางแชร์ ว่า เมกาโฮแล้วครับ กดเลย
สี่ครับ รีไวเวลครับ และแฟซอลครับ
ตายแล้ว
ขอเก็บเกรดก่อน
ว้าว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 
ตายแล้ว
ก็ผมก็
ผมพอแล้วผมพอแล้วผมพอ
ขออีกอันหนึ่งได้
ไม่เอาเกรดแล้ว
ยัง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 
ไหมขออีกอันหนึ่งได้ไหม
ผม ผมไม่เอาเกรดแล้ว
ขอสีฟ้าอันหนึ่งแป๊บนึง
เกรดอะ
อ๋อเห็นตัวเอ็มนะอย่าเพิ่งฆ่านะ เหลือ1%หยุดก่อนนะ เอาเลย
นี่ตัด
คุณยึดฝากด้วย
ลาก่อนก็ได้
ใครฟูดไม่ถึง10 นาทีอย่าลืมกินนะ สปรินต์นะครับ เอาที่เลย โมชั่นนะครับ ตีได้นะ โดดนะโดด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  ต่อไปไอติวเน็ตนะครับ EXT นะยืนนิ่งๆนะครับ ที่เลย ที่นะครับที่ space ครับ space space ต่อไป stack ครับ stack บนล่างครับบนล่าง โอเค Project Alpha ครับ ล็อกตัวเอง Motion นะครับ
ขั้นยาวเลย
ขวาล่างซ้ายบนครับ motion motion ขวาล่างซ้ายบน กระโดดนะครับกระโดด โดดต่อโดดต่อ
ยาวเลยยาวเลย
โอเค บัตเตอร์นะ
แฮมบัสเตอร์ครับ
10 วิเลตบัฟนะครับ กดยาได้ ดู เซต้านะครับดูเงาตัวเอง ที่ได้เลยที่ได้เลย เป็น stack นะเป็น light party นะ สีดำอยู่ตรงกลางนะครับ ไปเจอกันดีด็อกไปเจอกันดีด็อก
อะไรก่อนนะพี่หนุ่ม stack หรือ space
ดึงให้สุดนะครับ ดึงให้สุดก่อนดึงให้สุดก่อนสุดขอบสนามก่อนสุดขอบสนามก่อน แล้วก็ stack นะครับแสงอยู่บนมืดลงล่างแสงลงบนมืดตรงกลางมืดตรงกลาง แล้วไปเจอกันดีด็อกสปินไปดีด็อกไปดีด็อกเลยไปดีด็อกดีด็อกดีด็อก
ดีด็อกดีด็อกดีด็อก
โอเคไปต่อ
เป็นอมตะ
บัตเตอร์ครับ
ครับแทมบัสเตอร์รับก่อนครับ
ปาร์ตี้มายืนอยู่แถวเลข2เลข3เลยครับ
โอเคครับโอเค
ผมโอ้
เตรียมตัว mitigate นะตอน Almighty
อันแรกของเอิง
โอเค Almighty นะครับ2ไป3ครับ2ไป3ยืนเลข2กันนะ ระเบิดแล้วไปป้ายป้ายป้ายกด mitigate ด้วย ยืนอยู่กลาง waymark นะครับอย่าขยับนะ
คุณนี่ฝากกดอันหลังหน่อยนะ แต่ไปเศร้าอ่ะ
โอเคแทงบัตเตอร์ครับแทงบัตเตอร์แทงบัตเตอร์
เอามาตะ
ดึงบอสครับ
ต่อไป Almighty รอบ2นะครับดู mitigate ตัวเองด้วย
มีแต่น้ำไม่ใช่นารุ
2ไปกลางบอสครับ2ไปกลางบอส ป้ายป้ายป้าย ยืนกลางๆนะครับยืนกลางบอสนะโอเค ต่อไปแทงบัตเตอร์ครับเอ้ยเข้าที่เลยเข้าที่เลยเข้าที่เลยเข้าที่ตัวเอง
ที่
กงตัวเองกงตัวเองบอมบอมบอมตรงนั้นของ D3 คุณต้นอยู่ขวาผมครับ โอเคตีป้าย ตีป้ายมี LB3 นะมี LB3
บอมกดหน่อยเออ thank you
หมดแล้วครับ
จะมี burst 1นาทีนะครับ burst ได้
ไป เอา อาวุธกันดีกว่า
ตีป้ายตีป้ายตีป้ายใครยังไม่ยาอย่าลืมกดยานะ
เหี้ยยังไงวะเนี่ย
เนี่ยมันไล่มาแล้วมันไล่มาแล้วไอ้สัตว์
เหี้ยผ่านแล้ว
no เดี๋ยวไอ้เหี้ยโอ้โห
เหี้ย ผ่านเฉย
จีครับทุกคน
ดีครับดีใจด้วยเย้
ขอบคุณมากครับ เออพี่แด้
เย้ดีใจด้วย
ยินดีด้วยคุณแด้ ultimate แรกของคุณแด้
อยู่นะครับ
ครับ
และอัลติเมท
โอ้ย
อัลติเมทครับ
คอนเกตครับ
ยินดีด้วยครับ
เอาเหรอผมนึกว่าเคยเล่น
มาถ่ายรูปทุกคน
AFRU มาแล้ว
ผมเหรอผมไม่เคยครับ
ไม่เคยคุณ
พี่แด้ first
เยี่ยมเยี่ยม
แด้
ultimate
เยี่ยมมาถ่ายรูปกัน
first ultimate เลย
คุณได้ first เลย
ขอบคุณพี่หนุ่มเลยครับถ้าให้พูดตรง
พี่แด้ผมบอกแล้วว่าผมต้องพูดลาก่อนพี่แด้ เห็นไหม
แสดงว่าพรุ่งนี้พี่ไปโรงพยาบาลแล้วพี่ไป admit ได้แล้ว
เออ
พี่ตกค่าอันนี้เลยพี่ตก
โอ้แม่ง
เบิกค่าโรงพยาบาลได้เลย
ทำไมทุกคนดูคตีกันหมดเลย
ไปถ่ายรูป
ใช่ generation วีแพทลาก่อนพี่แด้